เราคือเป็นคิวเช้ามากเลย นี่ไงเขาบอกว่าเข้าได้แหละ มีป้าย นี่เข้ามาเจออย่างนี้เลย เมื่อกี้แบบฟัง instruction มาเขาบอกว่า artwork leaves the room blah blah แต่ละห้องแบบให้กลับไปห้องเดิมด้วย เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่เหมือนเดิม ทุกอย่าง แล้วก็มีห้อง secret ให้ค่อยๆหา คนแบบเฉลี่ยอยู่ประมาณสามชั่วโมงเลย เดี๋ยวดูว่าเราอยู่นานแค่ไหน นี่นะคะแม่ของเราหน้าสีน้ำเงิน นี่ลงบันได เขาบอกมันจะมืด ดูเหมือนอวตารเลย <laughs> ห้องแรกก็ว้าวเลย เพดานสูงมาก ฮัลโหล เท่ไหมเท่ไหม ในห้องแรกนะ โอ้ดูผีเสื้อ หนูถ่ายอยู่เนี่ย Videographer ดูหน้าหนูสิ หนูมีพันหน้า มาเอาหน้าเข้ามา
อ่ะ โอ้ยได้ใหญ่
อ้าว <laughs> เดี๋ยวหน้าเปลี่ยนสี พี่หมิงสีลุ้ง นี่นะคะ เป็นห้องข้าง ข้างขวาเป็นกระจก ข้างซ้ายเป็นจอ เราก็แบบไม่รู้ว่าเราจะดูครบทุกห้องไหม เพราะว่ามันลึกลับมาก อันนี้เป็นห้องที่แบบมีเนินเขา เห็นไหมตรงนั้นเป็นแบบเหมือนภูเขาขึ้นไปของปลอม อันนี้ทีมเดินอยู่ ขึ้นละ ขึ้นภูเขาละ อ๋อ จะล่วงไหม
โอ้ยลื่น
เฮ้ย แม่อย่าล่วง อันนี้ห้องเหมือนเป็นแบบ pixel art เลย นี่มันคอนเฟกนี่ เฮ้ย เป็ด <laughs> ก็คือเมื่อกี้นะคะ โดน artwork เก่าไล่ทันนะคะ ไม่รู้แล้วว่าไปห้องเดิมไปห้องใหม่ อะไรบ้างเนี่ย เข้ามาในห้องนี้แล้ว
กลัวไปถูกของคริสตัล
โอ้โห เอาจริงก็ไม่ได้อยากจับ artwork แต่ว่า artwork อยู่ไหนบ้าง นี่ สนุกไหมแม่
สนุกค่ะ
เดี๋ยวหมุนให้ดูนึงอ่ะ ว้า สวยมาก ห้องนี้สวยมาก ว้าว ดูสิ เป็นกลมๆ กำลังหาทางเข้าอันนี้อยู่ ไม่ใช่ทาง เอ้ย หรือใช่ อาจจะใช่ เข้าได้แล้ว ห้ามอยู่เกินสามนาที ห้ามจับผลงาน เห็นฉันไหม สวยมากจริงๆ อะไรนะแม่ ลงไปนั่งเหรอ
ไม่ใช่หนูเออ นั่งได้เหรอ
มาลงไปนั่งที่พื้นที่เขานั่งกัน เดี๋ยวถ่ายให้
นั่งก็เดี๋ยวลงไปอ่ะ
อ่า เดี๋ยวไปฉุด <laughs> ห้องนี้เป็นไอน้ำ เขาบอกว่าระวังเปียก ก็คือกลัวกล้องเปียกเหมือนกัน อันนี้คือห้องที่เมื่อกี้เป็นสัตว์เห็นป่ะ คือแบบ artwork มันเปลี่ยน อันนี้เป็นอะไรแม่ งูอะ ไม่รู้เลย <laughs> ตอนก็จะเป็นเทคนิคคล้ายๆเดิม
งูกับ งู
อันนี้เป็นจุดๆ เหมือนหนังงูเลยที่พื้นอะ ห้องนี้เป็นแบบเส้นๆ ก็คือเดินชนมั่วซั่ว แล้วพื้นก็ไม่เท่ากัน พิมกับไม้อยู่นี่ อามองไม่เห็น พิมก็มองไม่เห็น โอเค ขอเอาชีวิตรอดก่อนนะ ห้องเมื่อกี้ที่เป็นใบบัว ตอนนี้มันแบบเปลี่ยน จากหิ่งห้อยเป็นเนี่ย ดอกไม้ มีเกล็ดดอกไม้ลงไป กลายเป็นอย่างอื่นแล้วเนี่ย โอ้ยเมื่อกี้เห็นเขาสไลเดอร์ ตอนนี้ฮิมกับมามานั่งจมปุกอยู่ห้องน้ำตก ไม่ใช่ห้องน้ำตก มันคือห้องภูเขา เนี่ยเด็กสไลเดอร์อ่ะ จะกลับอยู่แล้วเพิ่งเห็นตรงนี้ คนเยอะอะ ตรงนี้ถ่ายง่ายแล้ว เฮ้ยห้องนี้ก็ยังไม่เห็น มันเป็นแบบลูกแก้วมหัศจรรย์ เนี่ยลูกบอล ทุกคนคือเหมือนแค่พาพี่หมิงมาถ่ายซ่อมใช่ป่ะ แต่ว่าเจอห้องใหม่อีกแล้ว ห้องเมื่อกี้ก็ห้องใหม่ นี่ก็ห้องใหม่ อันนี้ภูเขาหมดเลย แต่ก็ไม่มีอะไรบนหน้าเรา ใช่ อ่ะลองดูก็ได้ว่าเร็วหรือช้า
โอ้อยู่นู่นเลยนะ
นี่คือแถวของคนที่แบบเอากระดาษมาวาดรูปเป็นรูปพวกนี้แล้วก็ไหลขึ้นไป คือทั้งหมดนั้นเป็น artwork ของคนที่มาทำที่นี่ นี่ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะรอไหวไหม อุ้ยอันนี้น่ากลัวพี่หมิง โอเค เราเข้ามาต่อแถวนานมาก พิมพ์เลือกแมงกะพรุนเดี๋ยวจะทำเป็นคอนเฟกต์แล้วมามาเลือกเต่ามา แล้วเราก็แค่ระบายสีแล้วเดี๋ยวไปดูผลงานของเรากัน นี่เขามีวิธีด้วย คอนเฟกเป็นแมงกะพรุนแล้วนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวลองดูว่าเอาไปให้เขายังไง ผลงานพวกเราสี่คน อันนี้เป็นที่ที่แบบเอาเครื่องสแกนแล้วมันขึ้นจะขึ้นจอแถวนั้น โอเค คอนมาแล้ว คอนเฟก คอนเฟกคอนเฟกตาเบี้ยวอย่างนั้น เฮ้ย ตาตรงแล้ว ทำไมมันเป็นหูดำอ่ะ ขอโทษระบายสีไม่ครบ ดูเต่ามาม้าตก เต่ามาม้ามาแล้ว นี่ไงตกมาแล้ว น่ารัก ว้ากลับหัว เป็ดใครเนี่ย เป็ดพี่หมิง เป็ดพี่หมิง อันนี้ของมีพี่หมิง มีไปไหนอ่ะ โอเค ทำเสร็จก็ต้องมาตามหาคอนเฟกอีก คอน คอน น่ากลัวจริงขอโทษนะ ถ่ายรูปกับคอน คอนไม่มีหู คอน เอาจริง เยอะมาก ที่ยังไม่ได้เข้า อันนี้เป็นแบบห้องกล่อง เหมือนเป็นก้อนหินอวกาศอะ ใช่ เหมือนอวกาศ โอเค เราเชื่อว่าเราเดินครบแล้ว ซึ่งมันอาจจะไม่เป็นความจริง แต่มันเป็นความเชื่อของเรา เรากำลังต้องแบบเดินตามป้ายทางออกทั้งหมดเพื่อออกไป แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวที่กินซ่า โอเค let's go.